ได้ ปลาไหลมาตัวหนึ่งครับ นี่ครับปลาไหลตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ เท่านี้ปลาไหลค่อนข้างจะหลายเนี่ยครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านเนาะวันนี้เขาจะมาใส่เบ็ด เนี่ยไส้เดือนครับ นี่ไม้เขาก็จะเป็น น้ำไห้น้ำนาสิแหละครับ อ่าใส่เบิ่งครับว่าจะมีปลาเขา มีโตไม่ยังบ่ครับปลาใส่ นี่ก็เป็นแป้นเนี่ยครับ อ่ามีปลาคอกอก ปึ๊บไปไป ไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับหมายก็เป็น ของใส่ไก่ให้แน่ให้นะให้แน่นะครับนะ ไปตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวขอใส่เบคอนครับเดี๋ยว ใครว่าอ่า มึงผลงานนะครับเนาะอ่ะ ที่ครับเขากับ เวลายามเบ็ดแล้วครับกลางคืนตอนนี้ก็สองทุ่มสามแปดเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเบ็ดครับเพราะว่าเบ็ดเขาสิเป็นทำงานบ่ครับไป ครับพี่ครับ เอา มาเล่าเบ็ดหรือว่ามายามเบ็ดเนาะไป เบ็ดครับ ใส่ไปครับยังมือแรงครับ อุ้ยหลังแรกครับ หลังแรกทำงานครับ อุ้ยกงคงลงเลย อย่างเนาะนี่เนาะ มาลุ้นครับมาลุ้น มาลุ้นครับพี่น้องครับเป็นยังไง มาลุ้นมั้ง อ้าพี่น้องครับมีสิทธิ์ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ครับ โอ้ โอ้ เบิ่งกันไปนะ ไป สงสัยจะเป็น ปลาไหลครับผมว่า
อือฮึ
โอ้ดึงเข้าไปในกี่ตมนะ
อิหยัง
ดึงเข้าไปในห้องนะ โอ้ยหลุดว่ะ
บ่ได้บ่นี่ หือ
หลุดเสยครับ หลุดไหม โอ้หลุดเสย
ว่างหั้นถูกหยัง
ดึงเข้าไปในหูว่ะ อ้าเถอะ หลุดเสยครับเนี่ยกระลัน ไปพ่อเป็นยัง หลังต่อไปครับ โอ้ทำงานอยู่ แต่ฟาว มัน ไป
อืม
หาพี่น้องครับหลังที่สองครับ
เออบ่ บ่เห็นคนเดะ เห็นแต่ไฟ
เออว่าเป็นยังไงหลังที่สองครับ เบ็ดเขาทำงานครับท่านพี่น้องครับ ไหลไงครับ ทำงานครับ
ฮะ ใส่ปลาได้ปลาไหล
อืม
โอ้ แถวนี้มันมีปลาไหลเนาะ
อืมกูเหรอ
ป๊าด อีพ่ออีแม่
ไงเลย ทำงาน
ปลาไหลใหญ่อะ ไปดู
เนี่ย เรื่องใกล้ๆไหม หลังนะ ปลาไหลไงครับ
ยกขึ้นนี่
ทำงานครับเมื่อกี้นี่หลุดหลังนี้ทำงาน
โอ้ ได้เหยื่อหยังน้อหนุ่มโรงงาน
เนี่ย
เขาจั่งได้ปลาไหล
ชิกเดียน เนี่ยชิกเดียนครับ
น่ะ
โอ้
ตัวใหญ่เด้อปลาไหลแถวนี้เนาะ
ไป พอแล้วครับขออนุญาตปลดปลาเด้อปิดครับ นี่ครับพี่น้องครับ หลังนี้ทำงานครับ โอ้ เรื่องไหนท้อง ตายนี่ผมว่ามันปลาไหลเวียดนะครับ
ยังจำดินเลย
บ่อยู่ครับ บ่อยู่ โอ้บ่อยู่เว้ย อ่าท่านผู้ชมครับ
อันนี้มันได้บ่
หลังนี้ทำทำงานเด้อ เป็นยังไงครับ อยู่วะ นี่นี่นี่ โอ้ย
ได้บ่
บ่อยู่ครับ บ่ค่อยอยู่ว่ะ บ่อยู่ครับ ทำงานแต่บ่อยู่ ไปนะหลังเข้าไป เอาที่มาทำงาน หลอดตลอดเลยเรียบเลย มาทำงานนี่หนีเบ็ดนะ ไปไป ต้องไปละไป
นี่ได้บ่นี่
เออมามาหลังนี่ครับ นี่ไปที่นี่ ไปนี่ไป โอ้ปากคอกคอก โอ้ย
ได้บ่
ปลาคอกคอกตัวน้อยๆครับ ตัวน้อยน้อย โอ้ กำลังพ่นน้ำใส ปลาคอกคอก เออฮะ แต่มีแต้มด้วยครับ แต่ละแต้มก็หงุดจับ ผลงานก็ได้ ปลาไหลตัวหนึ่งกับปลาคอกคอกตัวหนึ่งครับแล้วก็ ของแถมครับพอดีไปเบิ้งรอบครับ ได้ ปลาไหลมาตัวหนึ่งครับ นี่ครับปลาไหลตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ เท่านี้ปลาไหลค่อนข้างจะหลายไงครับ แต่ พอสมควรครับ ปลาไหล นี่ตัวใหญ่อยู่ครับ เอาละพอหอมปากหอมคอครับ ก็จะได้ปลาข้าน้อยกับปลาไหลครับ ไปเรียบร้อยครับเงียร้อนเบิด มาต้อง มายามเมื่อเช้าครับ ไปกลับบ้านนี่นี่ โอเคครับ ขอบคุณครับ